เตรียมที่จะ
สองบ่
กะทินะครับผม
บ่เข้ามาเข้ามา
บ่
กะทินะครับ
ผม
กะทิใส่จักกล่อง กล่องใหญ่
เจ้าหนึ่งว่า
กะทินะครับ3กล่องนะครับ
ใส่สามกล่อง
สาม
เอาให้มันเลยนะครับ
เขย่าเนี่ยพี่นุ้ย
กะทิ
หมดแล้วมัน
ตอนนี้เราจะคลุกข้าวนะครับคลุกข้าวใส่กะทินะครับ
ปลาแม่เผือกนั่น
กะทิเราใช้4กล่องนะครับกล่องขนาด
สามหรือสี่สี่ไง สาม พ่อพ่อไง
ตัวนี้65 บาทนะครับของกะทิชาวเกาะนะครับ
ต้องให้เขาน้ำเขาเลือดลงน้ำเลยตัวนี้ ชีวิตในกะทิบ่ได้แล้วต้องเขาน้ำเขาลงน้ำเลย
ขนาด 1,000 มิลลิกรัมนะครับผม นะครับ สูตรนี้ใช้อยู่3กล่องนะครับ
มันไหลเลย
1,000 มิลลิกรัมใช้3กล่องมันนะครับ กะทิเสร็จแล้วก็จะเป็น เอาข้าวนะครับ ข้าวแล้วก็ ถั่วดำ เผือกนะครับเผือกทำเป็นชิ้นเล็ก
มาเจอไว้กันครับ
ๆครับอันนี้น้ำตาลไส้แดงนะครับผม ขออนุญาตภาค2ภาษานะครับ ทั้งไทยทั้งลาวนะครับ
เดี๋ยวพอก่อนพอก่อนติ๊ก มันสิหวานสิหวานจะบ้า
โอ้ใส่หมดเลยครับใส่หมดเลย
มันสิหวาน
เอามันจะหวานเอา ตอนนี้เราใช้ไปครึ่งโลก่อนนะครับ
เสียของคนอยู่นะ
เอ๊ะ
ขออภัยนะครับเป็นสูตรที่จับ <laughs> ครับเพื่อนๆ FC ครับตอนนี้ก็คือ ลักษณะ ของเตาของถังนะครับ ครับเป็นถังแบบนี้นะครับผม อันนี้เราก็เอาเตาเข้าไปแล้วนะครับใส่ถ่านเรียบร้อยพร้อมแล้วนะครับทำไว้รอแล้วนะครับ แต่ วัตถุดิบยังไม่ได้นะครับส่วนเตาเรียบร้อยก่อนแล้วนะครับรอก่อนแล้ว เป็นถังลักษณะแบบนี้นะครับมีฝานะครับผม มีฝาปิดนะครับ นี่นะครับ ไอ้
ตี
กะทิ
กะทิ
ตีกะทิให้เข้ากับน้ำตาลนะครับให้น้ำตาลแตกนะครับผมให้น้ำตาลละลายนะครับ
หนึ่งก็มันเปื่อยอยู่หมดเลยนี่
เพราะว่าหนึ่งหลายนั่นวันหนึ่งพอดีใส่เกลือ
เดี๋ยว
ตัวนี้ก็คือ เผือก
ไม่เศร้าหรอวะสิบ่เศร้าได้ไม่ได้มันสิหายได้จังซั่น
ทำเป็นชิ้นนะครับผม ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ
แล้วก็ถอกอ้าลงไปก็หยิบเอาแล้ว
เผือก
เปื่อยแล้วตายเปื่อยเลย
ผมสรุปก็คือน้ำตาลเอาโลหนึ่งนะครับ
น้ำตาล 1 กิโล 1 กิโล
ครับ ผมว่าถ้าตีตั้งแต่แรกก็จบนะครับ เสียเวลานะครับ อ่ะนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่เราคิดค้นกันขึ้นมาเอง ก็เลยไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
มันแล้วแต่คนชอบคนทำ
ครับผมครับผมใช่ใช่ อันนี้
มันไม่เจาะจง
กำลังเถียงกันว่าจะเอาครึ่งโลหรือโลหนึ่งนะครับ
ใคร
ได้
มาเถียง
ชอบหวาน
มติเป็น
กันว่ากัน
ชอบบ่หวาน
เอกฉันท์แล้วว่าเอาโลหนึ่งนะครับ
เอาลงตูมาเถียงกันมองหมหามองทง
หาจุดร่วม
เพราะนั้นโทรหาพญากะทิมาเพิ่มอยู่วันนี้สิบ่มัน
ฟัดของมันอยู่เลย
บัดเสียเข้ายังพันได้ใส่
มีแต่หัวมัน
น้ำตาลต้อง ละลายนะครับ เน้นเลยครับ อย่าให้เหลือเป็นเม็ดนะครับ
เบิดเลย ทั้งเกลือทั้งน้ำตาลเบิดเลย
อันนี้ก็คือ
ก่อนบดตีก็มันเข้ากัน
เศร้าเขา
พ่อครัวนะครับ
มันเป็นน้ำมันเลย
หัวหน้ากุ๊ก
เอาหัวนี่
นี่ครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็คือ
เอาสาวให้มัน
ข้าวนะครับ ที่เราแช่ไว้แล้วนะครับ
ให้มีน้ำเข้าไปน้ำนะ เพราะว่ามันสิหน่อยครับเพราะใส่น้ำนี่น้ำนี่
แช่ข้าวเหมือนเราจะนึ่งข้าวนั่นแหละครับ อันเดียวกันนะครับ
ล้างมือถุงมือมีอยู่ ใส่ถุงมือ
เปลือกนี่ประมาณ 3 โลเนี่ย
คือยางมาละ ยางมาละ
ใช้ให้หมดเลยครับผมนะครับ
แล้วบาง
แล้วอันนี้พ่อครัวกัน
มือเป่าบ่
พิถีพิถันนะครับ ค่อยๆทำนะครับ
นี่มันเป็นหุ่นนี่มันเป็นยางบาง
อันนี้ก็คือ
เข้าใจ
เป็นการ เผาข้าวหลามสูตรเผาใส่ถังนะครับ แล้วก็คิดสูตรกันขึ้นมาเองนะครับผม
ว่าทางกิน
ไม่มีเทคนิคตายตัวนะครับ
โอ้ยน้องถึง
ซื้อกะทิมะพร้าวสดเลยนะครับ เอามาเพิ่มอีก2 กิโลเนาะ
2 กิโล
ครับผมเอา ลุยเลยครับ นี่มาดูช่างมาดูพ่อครัว
ว่าไปทิ้งเอาไม่ยาน
หัวหน้าพ่อครัวทำนะครับ กดลงไปแล้วนะครับ
แม่ได้ตัวไม่หา
เพราะว่าเผาข้าวหลามแจกญาติโยมพรุ่งนี้นะครับ มันสุดๆนะครับ เพราะว่า เยอะเหลือเกินนะครับกะทิเน้นกะทินะครับ ใครกระเพาะไม่ดีนี่ กินพอดีนะครับ พอประมาณ นี่ครับ ใส่เข้าไปอีก2 กิโลนะครับ เฉพาะไอ้กะทิชาวเกาะนี่ใส่ไป3แล้วนะครับ ไปซื้อกะทิสดมาอีก นะครับ2จำนวนบั้งข้าวหลามนะครับ ที่จะเผา ประมาณ200 ถึง 300บั้งนะครับ ผมคิดว่า100 เดียวไม่ใช่แล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เป็นงานวัดนะครับ ผมงานทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่นะครับ เราก็เลย
เนี่ยเศร้า
เมื่อวานแล้วกี่บุญเต็มแล้ว
ทำ
เอ้านี่
เนี่ย
กิจกรรมนะครับ
คือแบบนี้ โอ้ยแบบสบาย
ตอนนี้ได้ถุงมือมาแล้วนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม
ไม่ให้นั่นเลย
ต้องการถ่ายทอดนะครับ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ แชทเข้ามาถามได้นะครับ ผมตรงกระดานนะครับ เพราะว่าการทำคลิปก็ทำสดๆกันเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรนะครับ อันนี้คือหัวหน้าพ่อครัวนะครับอันนั้นรองหัวหน้านะครับ
เที่ยวน่ะ
เจ้า
ถูกมา
อันนั้นผู้บัญชาการ
พูดว่ากัน
นะครับข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะครับ
เอาไป
นั่งกับพี่ร้ายของถุงมือใส่ระบ่
เอาลงมานะครับผม
ใช่แหละ
บ่ต้องจะเฝ้าเจ้าว่าเท้าเข่าใส่มังกรเท้าเข่าใส่มังกรนั่นแหละเอาลงไปจ้ะน่ะ
เออสาวขาวซะก่อน
ลงไปเลยครับลงไปเลย
เอาลงไปเลย
เราใส่ถุงมืออย่างดีนะครับ นะครับเอาลงมาตรงนี้นะครับ
วันนี้ เสือตัวดำกับลงทำกันบ่ เมื่อจะกองเนาะ
บั้งข้าวหลามนะครับ ประมาณ300บั้งนะครับ ประมาณนะครับ ก็เพียงพอนะครับ กับการแจกจ่ายนะครับ ให้ชาวบ้านได้
คุกกันเลยมันก็เข้ากัน
ไปกินนะครับ
เข้า
ครับแช่ลงไปนะครับ เอาข้าวแช่ลงไปในน้ำกะทินะครับผม แนะนำสูตรเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้า มีอะไรที่จะเสริมนะครับผม ครับผม ถ่ายหน้าตัวเองครับ นี่ครับ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะครับผม
น้ำเลย มันเจ้าให้เป็นบ้างเบิดได้
คนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาเผือกมาใส่นะครับผม แล้วก็ถั่วดำนะครับ
ตาในบ้านเนี่ย
เดี๋ยวรอดูนะครับ
ถามมันไม่น้ำเผาไว้สุกได้ เดี๋ยว
นะครับตอนนี้
มันน้ำเอาตักเอา
เราก็จะเอาถั่วดำนะครับ ลงไป โอ้ย เอามือจกรวดครับ เอามือใส่ถุงมือจ้วกเลยนะครับ
ได้บ่ เทน้ำมาเบิดบ่
เทเลยครับผม
เดี๋ยวกระดำแม่นอยู่บ่
น้ำมันจะเป็นอยู่
อันนี้ฮะสีออกแล้วครับ
บ่เป็นจังบ่ ฮะ
มึง
เทเนี่ยเทมาเลยเทเลย
พอเจียวมือ
มันร้อนนะครับเถียงกันอยู่
เทเลยติ๊กเทเลย เทไปเทลง
เอาจะกวาดลง
ครับ
มวยน้ำมันลงเอาจะกวาดลง
นี่ถั่วดำนะครับผม
น้ำมันอยู่นี่ น้ำอยู่ในก้น
นี่นะครับ ดูกันนะครับเพื่อนๆครับ
โอ้ที่ทางเรือได้นี่ โอ้สุดยอด ตัวเด้อเครื่อง เนี่ย
พอดีกว่าพอดีกว่า
มันเบิดเผาเสียบ่แล้วนี่
นะครับ อันนี้คือถั่ว2 กิโลนะครับ ความจริงน้ำมันก็ควรเทลงไปเลยนะครับ เสียดายน้ำนะครับ เอาโลดครับ
เพราะน้ำเวลา น้ำเวลา
พูดเล่นนะครับ หยอกกันเล่น ล้างทุกอย่างนั่นแหละครับ สะอาดครับ
เออนี่คนไหนเอาใส่ในถุงมือมานี่
ตอนนี้กำลัง
ถุงมือมาได้สาวเนี่ย มันบ่เข้าได้บวงนี่นะ
<laughs> นี่เหลือเผือกนะครับ เผือก
ว่าจะหวานอยู่บ่ยังบ่หวานหรอกพอดีแซ่บ
ลองชิมดู
เบิ้งเนี่ย
บ่หวานบ่หวาน
ได้มันดิ้นได้เจ้าว่ามันดิ้นได้
ขึ้นเลยเจ้าก็ลงอีกไปเลยนะ
คน
ตายนั่นมีบ่ในกลุ่ม
นี่เราก็
โอเค ผ่านอย
มัน ขนาดบ่ หวานเลย ยังบ่มันบ่นี่นะ
อันกะทิทุกอย่างลงมาแล้วบ่
โอ้เบิดแล้วเบิดแล้วบ่
คนนะครับให้เข้ากันนะครับ รู้สึกว่าถั่วจะเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อะไรเยอะก็ เดี๋ยวก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
บักทั่วเบิดเนี่ยบักทั่วอยู่เทิงพุ่นเขาอยู่ลุ่มพุ่น
เออ
เออนี่มาเบิด
ครับ
หลายเจ้าได้ๆพญา จะโคโอ้ยเว้นมาดิเสีย เขาก็มาข้ามขั้นตอนด้วยข้ามขั้นใด
คันมันกว่านี้จักหน่อยนั่นเพิ่มอีกโลนึงนี่ต้องแห้งคัก
ยังมีอีกหน่อยอยู่
เออเฮ็ดคือกินเลี้ยงเฮ็ดกินข้าวกับบักกะทิของเจ้าทั้งหลายเน้นเครื่อง
อันนี้เผือกนะครับผม
ข้าวหลาม
โอ้เผือกนะครับใส่เข้าไป
สูตรทรงเครื่อง
ข้าวหลามสูตรทรงเครื่องนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ทำขาย ใส่เข้าไปเยอะๆความอร่อย
รอเผือกอีกนะครับกำลังหั่นนะครับยังไม่เสร็จนะครับ คนไปเลยครับ
เอาไป
แต่ไม่ต้องคั้นนะครับคนนี่เฉย
ส่วนเส้นทั่วเส้นทิ้งค้อนมาหลายไปเสร็จแล้ว
อันนั้นก็คือบั้งข้าวหลามที่เตรียม
เน้นเครื่องมัน
เดี๋ยวไปเตรียมเตาไว้ครับ
ไว้นะครับ
เน้นเครื่องเลย
ดูตัวอย่างนะครับ
พอแห้งไปได้นะมันเวลาเผามัน
ครับผม
เติมไป
แล้วก็กรอกนะครับ
เติมนี่เติมเติมไป
เติมเผือกเติมถั่วเติมเผือกเติมถั่วสลับกันนะ
เอาโลดเอา
บวงยังพอว่าสัตว์บวงมาให้ช่วยกัน บวงมาให้ช่วยกันว่าสัตว์
ล้อบวงก็ไปเอาเลย
อยู่นี่กูมีบ่
มีจะพันอยู่
อัน
เอาพอประมาณหมดเลย
ใช่ โอเคได้ละ
เอาน้ำหมด
เดี๋ยวสิใส่จังหน่อย ฮะ อยากเอาใบตองกล้วยแห้งละ ใบตองกล้วยแห้งโอ้ ไม่มันหัวบ่
บ่ได้หัวแล้ว เจ้าก็เอาขี่มันลงนี่แล้วออกไปพุ่น
คนหายมันโง่บ่ ไม่มันขึ้นยังนานแต่ว่าน้ำน่ะ
บ่ได้สำหรับพอแล้ว
และกรอกบังที่สองนะครับ เอาช้อนก็ง่ายดีนะ วันนี้ก็ช่วยกันกรอกนะครับ
กว้างก็มีอยู่มันลงได้อยู่
ขยายดูนะครับ วิธีการกรอก ข้าวกรอก วัตถุดิบที่เราผสมกันแล้วนะครับเข้าไป ครับ
ใส่น้ำจะบวงนะ
โอ้น้ำ
1 2
เอาพอประมาณนะครับน้ำก็ใส่ประมาณครึ่งหนึ่ง
3 4หลายพวก
ก็ดูกันนะครับเพื่อนๆ FC ครับผม เป็นการทำกิจกรรมนะครับฤดูหนาวนะครับ ทำแล้วก็แจก ญาติโยมผู้มาทำบุญพรุ่งนี้นะครับ300บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ เกี่ยวข้าวนะครับก็ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวก็มีกิจกรรมบุญกองข้าวหรือบุญข้าวคุณลานนะครับ ก็จะ พากันทำกิจกรรมว่าต้องทำอะไรบ้างก็ทำขนมทำ มะข้าวหลามนะครับ บางที่เขาก็ทำ อะไรอะกวนข้าวทิพย์
มันติดเบิดแหละท่านเขาเผาทาน
ครับก็
มันก็บ่นั่นหรอกเนาะ
สมัครคอมเมนต์พากันกรอกนะครับ
ว่าไปนี่แหละครับ
ทีมงานข้าวหลามคุณภาพนะครับ เป็นทีมงานใหม่นะครับวัดมุขอุดม ทีมงานข้าวหลามคุณภาพเครื่องเสียงสายไฟขาดนะครับ ยกชุดนะครับ ครับ สุดยอด ทีมนี้นะครับ ครับโอเคครับ
ขี้ข้านติดอ่ะ
นี่เราก็เอามาเรียงนะครับ จะเต็มแล้วนะครับเหลือ 2-3 บั้งนะครับ เรียงไว้นะครับเพราะว่าลักษณะของถังนะครับจะออกแบบไว้ให้วาง ตั้งไม่ให้ล้มนะครับ เตาก็อยู่ตรงกลางนะครับ
บ่มีน้ำเลยไม่เข้ามาที่ตอน
อันนี้ของไอตัวที่มาปิดฝาเนี่ยเราใช้ใบเตยนะครับ
ปิดอยู่ ปิดฟ้าได้นี่ พอนะ
ไม่
โอ้ต้องปิดทุกอันแหละครับ
โอ้ย
ครับ
มื้อนี้ต้องไปดังไฟเผาแล้ว
นะครับตอนนี้เราวางไว้เต็มแล้วนะครับไม่มีที่จะลงแล้ว
น้อย เนี่ยมันหนา
ได้กี่บ้างเนาะตัวนี้ จักบ้างนะช่าง
ประมาณ30บ้าง
30นะครับ
30 ถึง 40
ตอนนี้ก็พับใบเตยเพื่อจะปิดรูนะครับ เพิ่มความหอม นะครับไปในตัว เราก็จะได้เห็นข้าวหลามที่ เผาทีเดียวได้เยอะๆนะครับเหมาะที่จะเอาไปทำขายได้นะครับ ทำขายได้ ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ด้วยครับถ่านเตาก็มีแค่นี้แหละครับ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับอันนี้เป็นการ พากัน คิดเทคนิคขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ลองใส่สูตรต่างๆตามที่เราชอบใจนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แต่ชอบหวานชอบมันชอบ อยากจะใส่อะไรใส่เผือกใส่ถั่วแดงถั่วดำ ได้หมดนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเครื่องเยอะนะครับ ถั่วก็เยอะ นะครับ เราจะเผาอยู่ประมาณสามถังนะครับวันนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ทาง หัวหน้าผู้พาทำก็จะได้ปิดฝานะครับผมนะครับสักครู่นะครับ ครับเราก็จะได้ปิดฝานะครับ นี่นะครับ เราปิด ใช้เวลาเหิงมาเลย บัดนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม
ชั่วโมงครึ่ง
ประมาณชั่วโมงครึ่งเราก็จะหาไม้ที่เราทำไว้เตรียมไว้นั้น แย่เพื่อจะยามดูนะครับ
ฮะ
ครับ เอาแน่ๆ45 นาทีนะครับ สื่อสารผิด 45 นาประมาณ 45 นาทีนะครับผม นะครับ
ยังมาเป็น ทีนี้แปลงนะ
ทีนี้ก็มาดูกันนะครับว่า เราเดี๋ยวเราปิดให้สนิทก่อนนะครับ ประมาณ 45 นาทีเราก็ลองเอาไม้เช็คดูนะครับว่า สุกได้ที่หรือยังนะครับผม เดี๋ยวรอดูกันครับ นี่ก็จะ เปิดฝานะครับผม ก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่านะครับ นี่ครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้ว
โอ้ได้ครับกินได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ
โอ้ยังเป็นน้ำอยู่
เดี๋ยวให้
บ่ได้
พ
โอ้ยยังเป็นน้ำ
ิจารณาก่อนนะครับ ยังไม่ได้เนาะ
ยังมีน้ำอยู่
ยัง
นะครับ ยังไม่ได้นะครับ รออีกสักประมาณ
โอ้ทั้งหลังหุ่นสิทุกก่อนน่ะ
30 นาที
30 นาทีนะครับผม เดี๋ยวผมไปดูอีกถังหนึ่งนะครับ ตามมาครับ ครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ยังไม่ต้องเปิดฝานะครับ นี่เขาเรียกว่ายามนะครับ
ลองหรือบ่
นะ
ลองบ่
พิจารณาดูครับ ได้ป่ะแบบนี้
มันเอาได้ไหม
ได้ไหม
ดูแลเหนียวตึบเลย
ได้ป่ะ
ใช่
ได้ เอาเลยป่ะครับ
ค้อนก้อนนะค้อนทุบก่อนเนี่ย
เดี๋ยวจะเอา
ยังไม่แห้ง
เดี๋ยวเปิดดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
หวานวะ บ่หวาน ไม่หวานเลย ใส่น้ำตาล รุ่นไร้น้ำตาล ถึงมันเป็นไม้ไม้อยู่หลายชนิด
อันนี้ไม้มี2ชนิดนะครับ เป็นไม้ไผ่บ้านแล้วก็ไม้เปาะนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จะสุกนะครับผม เนี่ยตัวนี้ได้ แต่ว่าถ้าใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันเป็นไม้ไผ่บ้านมันหนานะครับ ยังไม่ได้นะครับ สังเกตนะครับ น้ำยังเดือดอยู่นะครับ ก็หยิบออกมาเป็นชุดก็ได้ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผ่าแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับผม เสร็จแล้วนะครับ ได้นะครับ โอเค เอาออกมาให้มันเย็นนะครับ ก็พ
ทุกแห้ง
ไปอยากมาเร็ว
รุ่งนี้อร่อยนะครับ วันนี้ยังร้อน
ทุกก็แห้งอยู่
มันจะไม่ติดไอ้เขาเรียกอะไร เยื่อมันนะครับ ติดเจียนั่นแหละครับผม
ทุกแห้งเนาะ เดี๋ยวมันก็แห้งเองมันแหละ
ได้ครับผมเรียบร้อยนะครับ สุกนะครับ ส่วนรสชาตินั้นจะเป็นยังไงก็ แล้วแต่คนเป็นเบาหวานหรือไม่เป็นนะครับ
ข้าเบิ่งตัวมันใหม่หรือบ่ใหม่เท่านั้นเอง
ครับ
เนี่ยมันใหม่
สำหรับคลิปนี้ก็
มันใหม่หลายกว่าอันพอมันถึง
เอา ครับ
ไปพิสูจน์โลกก็ได้นี่
สำเร็จนะครับ ประมาณ300บ้างนะครับผม
ถ้าปลาเย็นนี่แข็งแล้วกินบ่ได้เลยบางนี้แน่นอน รับประกันทั้งใหม่
น้ำมันเย็นแล้วมันแห้งเองน้ำมันน่ะ
นี่ครับผม นี่ครับ
เราดูว่ามันสุก
ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับ ก็แค่ วัตถุดิบไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับ เป็นถังนะครับ ครับ
เป็นเหี้ยเด้อ
ที่มันไม่ติดเยื่อมันนะเพราะว่ามันร้อนนะครับผมนะครับ
มันร้อนอยู่
อันนี้คือได้แล้วนะครับ สุกครับผม นะครับรสชาติก็ไม่หวานมากนะครับ
ถูกแล้ว
ตามคนชอบนะครับ ถ้าอยากจะ
โอเคเอากินแล้ว
ครับผมโอเคนะครับ หลวงพ่อแนะนำให้ทำสูตรนะครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ